เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดอยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบวัตถุระเบิดบริเวณใต้ต้นไม้โรงเรียนเกษมวิทยาซอยปรีดีพนมยงค์ 35 หลังเกิดเหตุระเบิดขึ้น 2 ครั้งนะครับจากการสอบถามของนางบุญลักษณ์ภักดีนอกอายุ 47 ปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าประมาณ 14 นาฬิกาได้ยินเสียงคล้ายระเบิด 1 ครั้งจึงเดินออกมาดูนอกบ้านภายในซอยปรีดีพนมยงค์ 31 เห็นชาวต่างชาติรูปลักษณ์เหมือนแขกขาวครับสะพายกระเป๋าเป้ด้านหลังโดยมีลูกระเบิดนะครับไปใส่แท็กซี่สีแดงหมายเลขทะเบียนททหารรเรือ 1419 กรุงเทพมหานครได้รับความเสียหายจากนั้นชาวต่างชาติดังกล่าวได้เดินออกมาข้างนอกนะครับบริเวณปากซอยปรีดีพนมยงค์ 35 และถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเข้าจับกุมจึงโยนระเบิดในลักษณะของระเบิดคล้ายฆ่าตัวตายหรือพลีชีพอีกครั้งนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่เหลือ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นมี 5 รายคือชาวต่างชาติที่ก่อเหตุนะครับมีรายงานว่าขาขาดทั้งสองข้างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับส่วนเจ้าชาวบ้านอีก 4 รายที่ได้รับบาดเจ็บคือคนขับรถแท็กซี่ ชายสูงอายุนะครับเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุจุดแรกและหญิง 2 คนก็ถูกส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ได้มีการแจ้งเหตุการณ์การระเบิดดังกล่าวให้กับนายกรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วอีกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับซึ่งมีการนำตัวชาวต่างชาติที่ได้รับบาดเจ็บนั้นไป ตรวจสอบอาการนะครับแล้วก็คาดว่าที่โรงพยาบาลนั้นจะมีการแถลงอาการในเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวของ Voice TV คุณเนตรฤทัยเดชคงรายงานสดทางโทรศัพท์คุณเนตรฤทัยเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรัก
ครับที่ครับ
ขณะนี้ค่ะดิฉันกำลังยืนอยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะบริเวณอาคารมงกุฎเพชรรัตน์ค่ะซึ่งได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาในบริเวณโรงพยาบาลนะคะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะที่เป็นชาวคาดการณ์ว่าเป็นชาวแขกขาวนะคะได้เข้ามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาโดยแพทย์นะคะได้นำเข้าห้องฉุกเฉินค่ะและได้ทำการ CT สแกนที่ห้องเอ็กซเรย์ที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ค่ะซึ่งในลำดับต่อไปค่ะทางโรงพยาบาลจะมีการแถลงข่าวโดยคณะแพทย์และผู้บริหารของโรงพยาบาลค่ะ
ครับซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บมาเพียงแค่คนเดียวใช่ไหมครับที่โรงพยาบาลจุฬาขณะนี้
ใช่ค่ะมีผู้บาดเจ็บได้รับบาดเจ็บด้วยอาการสาหัสขาขาดทั้งสองข้างเพียงคนเดียวค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ตั้งข้อสงสัยว่าในระหว่างเกิดเหตุค่ะ ผู้ร้ายนะคะได้นำเอากระเป๋าต้องสงสัยสีดำไปวางในบริเวณตู้โทรศัพท์หน้าโรงเรียนเกษมพิทยาค่ะและหลังจากนั้นก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นค่ะแล้วหลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปในที่เกิดเหตุและพบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสคนนี้นะคะซึ่งเป็นชาวแขกขาวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สังเกตเห็นว่า ได้นำเอา เศษกระจกนะคะได้นำเอาเศษกระจกเข้ามาปาดคอเพื่อเป็นการ ฆ่าตัวตายซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อสงสัยว่าชาวแขกขาวคนนี้อาจจะเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จะมีการแถลงความชัดเจนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จะเปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในเวลา 18 นาฬิกาที่อาคารสิริกิติ์นะคะในเวลา 18 นาฬิกาชั้น 10 ค่ะซึ่งจะทำให้เราทราบข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายและอาการบาดเจ็บของคนร้ายในลำดับต่อไปค่ะ
ครับระหว่างนี้มีตำรวจมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อที่จะติดตามดูอาการของชายผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้ด้วยไหมครับ
มีค่ะตอนนี้เริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในบริเวณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ประมาณ 10-20 นายแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้ามาทำการสอบสวนและก็สอบถามแพทย์นะคะถึงอาการ สาหัสของคนร้ายรายนี้นะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนรอเพื่อที่จะ เผื่อมีการส่งตัวคนร้ายไปยังโรงพยาบาลอื่นต่อไปนะคะและนอกจากนี้ค่ะยังมีกลุ่มสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวในบริเวณโรงพยาบาลจุฬาเป็นจำนวนมากซึ่งคาดว่าในเวลา
ครับ
18 นาฬิกาเราจะได้ข้อมูลที่คืบหน้าขึ้นค่ะ
ครับแต่ว่าเท่าที่คุณนิรทัยพอทราบมานะครับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนร้ายหรือไม่นี่เรายังไม่ทราบชัดเจนแต่ว่า ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะคาดว่ายังมีชีวิตอยู่และทางแพทย์ได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาในวันนี้นะคะจะเตรียมเข้ามาสอบถามแล้วก็เตรียมเข้าที่จะทำการสืบสวนค่ะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้อาจจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุระเบิดได้ค่ะเพราะว่าในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้พบกระเป๋าซึ่งบรรจุเงินในสกุลของตะวันออกกลางนะคะจำนวนมากค่ะแล้วก็ได้รับแรงระเบิดแล้วก็กระจายไปทั่วบริเวณถนนในซอยปรีดีพนมยงค์ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ปักใจเชื่อในส่วนหนึ่งค่ะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุระเบิดหน้าบริเวณหน้าโรงเรียนเกษมพิทยาค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับคุณเนตรไทยเดชคงนะครับผู้สื่อข่าว Voice TV ที่ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาก็จะมีการแถลงข่าวนะครับนั่นก็เป็นการนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บชาวต่างชาติซึ่งคาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับไปตรวจรักษาแต่ว่าถ้าเราจำกันได้นะครับจะมีคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับเจ้าของบ้านแล้วก็หญิง2คนนั้นขณะนี้ถูกส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับ